การมองโลกในเชิงบวกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราคิดจะมองโลกในเชิงบวกก็ทำได้นะครับ คือเราต้องฝึกให้จิตเราเนี่ยคุ้นชินกับความรู้สึกในเชิงบวกมากกว่าความรู้สึกในเชิงลบ ก็คือผลิตความคิดที่มันเป็นด้านบวก ด้านที่มีความปิติเบิกบาน รู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจ รู้สึกถึงความรักความอบอุ่น ความเมตตา พวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนแล้วก็สามารถที่ทำได้ซ้ำๆวันละหลายๆครั้ง จนสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเนื้อเป็นตัวของเรา คือจิตเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว จิตเข้าไปเสวยอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ทีนี้ไหนๆเราก็คิดแล้วก็ให้เราคิดเรื่องดีๆ ถ้าให้มากกว่านั้นก็คือเป็นค่ากลางนะครับ พระพุทธองค์ท่านก็ให้มารู้ที่ลมหายใจ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยเจริญภาวนามาก่อน แล้วก็ไม่ได้ถนัด ในการภาวนาเนี่ยก็อาจจะฝึกให้ตนเองคุ้นชิน อยู่กับความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่มันเป็นพลังนะครับ ตอนแรกๆก็คือต้องจงใจคิดมัน แรกๆอาจจะไม่ชำนาญ จงใจคิดมันในเรื่องดีๆ เช่นเมื่อสักครู่ที่ผมยกตัวอย่าง เราอาจจะทำดีกับพ่อแม่แล้วเราจำความรู้สึกนั้นไว้นะครับ แล้วก็คิดเวลาที่ขับรถ คิดเวลาที่รอนะครับ รอรถเมล์ รอรถตู้ รอรถไฟฟ้า คิดในเวลาที่รับประทานอาหาร หรือคิดในเวลาก่อนนอน คิดในเวลาที่เราอาบน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันกายแบบในลักษณะของการเจริญภาวนาได้ อย่างนี้ก็สามารถที่จะทำทดแทนกันได้เหมือนกัน ก็คือเป็นวิธีง่ายๆที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการเจริญสติเลยก็ทำได้